ฉากที่ 4 ครับเอ้ย3 4 3 หรือ 4วะ4 4แอบเบ้ครับสำนักสงฆ์นะฮะ ก็ตอนนี้ครับ FM นำอยู่ 2-1 ฮะ เราขอ ไปแอบส่องกันนิดหนึ่งเนี่ยว่าใครเชียร์ใครกันบ้างดีกว่าครับ นะ โอ้โห Front Mission มีไม่กี่คนเอง IG เพียบเลยฮะ คนไทย IG ประมาณ 80% ครับ Front Mission มีประมาณ20% นะมีพังพรนะมีคุณต้นอนิรุตนะคุณประวิทย์นะคุณหมวยนะฮะคุณโอตะคุนะนี่เชียร์ Front Mission นะ เนี่ยพอละไม่อยากพูดเยอะ ที่เหลือก็ นะฮะ IG ครับ เดี๋ยวมีเงิบแน่ๆเกมนี้ มาทายไม่ทันใช่ครับ สวัสดีครับนะไม่ง่ายที่จะเลิกรักเธอนะ อ้าวมาดูรายละเอียดรถถังกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับกับ แบบนี้นะIG ครับมีตังต่อไปนี้นะ AMX 50 102 คันครับIS 3 2คัน1คันครับแล้วก็ T32 ครับ2คันครับแล้วก็มี T1 ครับ2คันครับผมส่วนทางด้านของทีม Front Mission ครับวันนี้มี AMX 50 100 ครับ2คันนะเท่ากันนะแล้วก็ Front Mission ครับมี T32 1คันครับอันนี้น้อยกว่าฝั่งนู้น1คันแล้วก็มี Pershing ครับแล้วก็ AMX 13 90 ครับแล้วก็ T1 อีก2คันครับ
ไม่เปิดกล้องอะไร
นะ ก็รอสกีมา
อ๋อ
โอเคครับ ก็สกีมาแล้วนะครับสำหรับใครที่
ไม่ได้ไปไหนอยู่นี่ตลอด
อันนี้ไว้นะขยับมาหน่อยดิ
ผมอยู่นี่ตลอดนะครับผมอยู่ต่อเลยได้ไหมนะฮะ
นะฮะ เงิบกันวันละตำบลนะฮะ
ต้องมาดูว่า เขาเรียกนะ พลังแฝงของผมจะได้ผลหรือเปล่าด้วยการ
หมดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ทำให้พวกมัน
มีด้วยเหรอ
เสมอกัน
นะฮะ
ครับผมแล้วก็ไปแข่งเกม5นะฮะ คือมีบอลมา 3-0 นะฮะสกิมา 3-2
สวัสดีครับคุณไก่พัทลุงด้วยครับ
คนไหน
ชาลี70
ก็
เปลี่ยนชื่อครับแล้วก็เปลี่ยนรูปด้วย
แล้วฝีมือฮะ
ก็เปลี่ยนครับ
ดีขึ้น ไม่พลาดเลยนะ
ครับ
แต่ตัวนี้มา
มูหนู มิว นิวมิวนิว
มูนูหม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 ู
มิวนิว มิวมิวเคยเล่นมิวออนไลน์ปะ
ไปพูดทำไมล่ะ
นะก็เกมอ่ะเขียนว่างี้ปะ
มิว
เออนะฮะ
มิว มิว
ใช้ใจเชียร์ FM นะผมก็ชอบนะครับ FHM ครับ
ไม่เฮ้ย FM ครับ FM
ดูทุกวันเอ้ยไม่ใช่เหรอ
FM ครับผม
FM
เป็น manager
นะหลังๆมีเป็นแผ่นซีดีมาเลยไปโหลดบิตเอ้ยไม่ใช่
เอ้ยจริงดิจริงดิเป็นซีดีเหรอ มีอะไรแท้ไหม
เชียร์ด้วยใจครับนะเหมือนเราเลยนะเราก็เชียร์ด้วยใจครับ
มีซีดีด้วยเหรอ
เนี่ยผมเชียร์ด้วยใจครับผมไม่เอาทองฮะ
เดี๋ยวดิ มีซีดีด้วย
แต่ถ้าให้ก็เอา
มีซีดีด้วย
มีครับ Google ฮะถามเพื่อนผมดู
แล้วมีไหม
มี Google
ไม่พี่มีไหม
มีที่ Google ไง
จริงเหรอ ผมเอาฮาร์ดดิสก์มาพอดีเลย
Google
ไม่เอา
ฝาก Google
ไม่เอา
เอาเนี่ยฮะมา
ครับผมแล้วเป็น
Formation ครับดูผมว่าจะบุกเร็วครับ โอ้แล้วเล่นแผนไหนครับเนี่ยกระจายกำลังกันตรงกลางมีอยู่3คันตรงนี้มี1คันนี่1คันแล้วก็ที่บ้าน1คัน เล่นแผนไหนฮะ
แล้วปิงเละเทะเรื่องฟาร์มิชันนะฮะด่านนี้ด้วยนะแต่ลืมไปว่าด่านนี้เป็นด่านที่
ครับ
ด่านแห่งการเสมอกันนะครับผมแล้วก็
ครับ
ตามนั้นนะเสมอกันบ่อยครับแต่ว่าดูเนี่ยดูดินะดูไอจีเนี่ยไปกระจุกกระจุดซ้ายมือของแผนที่ทั้งหมดเลยครับแล้วก็ทิ้ง ทีหนึ่งไว้2คันรอบแผนที่
ผมสังเกตว่าอีโมติคอนของช่องแชทเรามันเสี่ยวมาก
มีเพื่อนมา
มันน่าจะเปลี่ยนให้เป็นเหมือน Facebook ได้นะหรือเป็นเหมือน LINE หรือเป็นอะไรนะ
ก็ไม่ใช้เฟซบุ๊ก
คือมันเสี่ยวฮะ ไม่ใช่เสี่ยวธรรมดาครับเสี่ยวมากด้วย
ก็
ครับ อ้าวมันไม่เป็นสีแดงครับมันไม่เป็นตัวใหญ่
เราไม่ได้กดเนี่ย
มันกดทุกครั้งเหรอ
ไม่กดก่อน
เออ ทุกครั้งเหรอ
เออ
ทุกครั้งเลย
ใช่
ช่างเถอะ ผมนึกว่ามันไม่ต้องนะ ผมนึกเป็นมันจะได้
ไม่อาจจะไม่ทุกครั้งอาจจะเป็นครั้งแรกแต่ว่าเรื่องสีต้องกดก่อนไม่
ทุกครั้งทุกครั้ง ช่างเถอะช่างเถอะ
เนี่ยลองดูดิ
ช่างมัน
เอาทุกครั้งครับ
ช่างก็อะไรเห็นแล้วทุกครั้งไงช่างมัน นะ ช่างมันนะผมนึกว่าผมจะพิมพ์มาตัวผมแดงแป๊ดเลยนะ ช่างมันผมไม่อยากเป็นตัวแดงก็ได้ไม่เป็น owner เป็นตัวเขียวก็ได้ครับนะเป็นตัวฟ้าตัวสีเทาเดียว
เป็นมอสเป็นมอส
นะ
เป็นมอสตัวนั้นจะเน็ตนะ
ครับ ก็ส่งมากับไอดีสีเทพฮะรูปหล่อมากมายครับนะ โอเคฮะตอนนี้ครับนะ
มีไอดีไหมผมไม่มีไอดีเลย
ขายต่อครับ ขายละ300ฮะ
คือผมขี้เกียจเอาอีเมลจริงสมัคร
ไอ้ต้องใช้อีเมลฮะ Facebook login เลยนะ
จริงดิ
ครับ
ผมก็จะขึ้นในเฟซบุ๊ก
ใช่ฮะ ไม่หรอก IG กับ Front Mission ครับตอนนี้นะครับเสมอกันอยู่ที่ 0-0 ครับยังไม่มีใครตายนะฮะสำหรับในเกมนี้นะแต่คะแนนสกอร์รวมครับเป็น Front Mission ที่ออกนำไปแล้ว 2-1 ครับ ถ้าเขาได้เกมนี้เขาจะชนะทันทีนะฮะ
ถ้าเขาแพ้อะไรผม
เขาจะเขี่ยแชมป์เก่าตกรอบไปเล่นเลกูล่าด้วยครับ <laughs> สะใจมากนะ
ถ้าเขาแพ้
อะไร รู้แล้วส่งฝนตกนี่เองนะก็ไปโทษฟ้าโทษฝนกันไหมครับ
อืม
ถูกต้องฮะ
แล้วเป็น Front Mission พยายามจะไป cap ธงครับแต่ว่าสิ่งที่เห็นคือเมื่อเกมที่แล้ว IG ก็ทำแบบนี้มาแล้วก็เงิบเองนะแล้วเนี่ยฮะดูดิฮะเขา
ครับ
เฝ้ารอครับผม IG เฝ้ารออย่างตั้งใจครับ โผล่หน้ามาเมื่อไหร่ก็ยิงทันทีฮะ
แล้วก็มีรถถังชิ้นหนึ่งลงไปแล้วหนึ่งคันนะฮะ
นอนไหมฮะ นอนก่อนไหม
อะไร
นอนก่อนไหม
ใครนอน
ขึ้นเกมไหม อย่าหาสิครับผมจะหาไปด้วยนะฮะ
พลังปานครับ
นะคุณ
เนี่ยมากันอยู่กระจุกตรงซ้ายครับแล้วดูเหมือนว่าทางด้านทีม Front Mission กำลังจะลุกคืบรอเวลา
อ
นะครับแล้ว IG ก็เหมือนจะรู้เขาก็รอ
ืม
cap อยู่ตรงนี้คือมา cap ปั๊บเนี่ยเขาจะซูมยิงเพราะตรงนี้เนี่ยมีตัว scout อยู่ทางเดียวที่ไอ Front Mission จะบุกด้วยแบบ ให้มันแบบสมบูรณ์นะฮะคือไปเก็บไอ้คันนี้ก่อนนะฮะต้องไปเก็บไอ้คันนี้ก่อนครับพอเก็บคันนี้ป๊บปุ๊บเป้ามันจะหายไปนะฮะทำให้การ cap ป้อมเนี่ยมัน
ผมอยากกิน
ค่อนข้างจะได้ผลประโยชน์ที่สุดครับต้องจัดการให้ได้ก่อนครับ
ขนมปังไก่เลย ครับ
คันนี้นะ tier หนึ่งที่ซุ่มอยู่ครับ ต้องจัดการคันนี้นะครับให้ได้แต่ว่าการจะจัดการเข้าได้เนี่ยมันต้องฝ่าดงปืนไปครับนะเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันเราการจะขึ้นครับนะ
เฮ้ยเราต้องทำไงถึงจะชี้เป้าได้แค่เห็น
เข้าไปเห็นครับมันก็ขึ้นแล้ว
แค่เอารถเราไปให้เห็นรถเขาใช่ไหม
ใช่
คือรถเราอยู่หลังเขาแต่เราเห็นเขาใช่ไหม
ครับมันเป็น skill ตรวจจับของคนขับเองมันจะเห็นเองนะมันจะขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยปังปังปังนะครับ
แค่นั้นก็พอ
ใช่ครับคือไม่ทำอะไรคือไปยืนอยู่ตรงที่มันยิงกันเยอะ
แล้วพอ เราเห็น แล้วเราถอยหลังกลับมาได้ไหมหรือว่าต้องเห็นจนกว่าจะตาย
ๆเรา ก็เห็นมันขึ้นมาแป๊บเดียวถ้ามันขยับหนีนอกระยะมันก็หายไปแล้วนะฮะ ต้องอยู่นิ่งๆครับ
ผมจะไปหัดเล่นทีหนึ่งแล้วผมเบื่อแล้วถัง
ครับ
ปืนคอแล้ว
ฮะ
เล่นยาก
ครับคออะไรครับ เป็นคอ ไม่คอ เรียกแค่เสียเลยนะคอนะฮะเคยดู sniper ปะ
ไม่มันมี
เคยดู Wanted ปะ ยิงงั้นนะ
ไม่มันมีปืนคอไงมันปืนคอรู้จักปืนคอไหมล่ะ
นะ
ปืนที่มันตั้งไว้ไงที่มันตั้งฐานไว้แล้วเอาลูกกระสุนใส่ข้างบนอ่ะ
เนี่ยคอ เนี่ยคอ เนี่ยคอ
ตีคอเอาลูกกระสุนใส่แล้ว
โอ้แล้วเนี่ยครับมาแล้วทางด้านของริปเปอร์ครับเป็นหน่วยกล้าตายครับมาเปิดแผนที่ให้
แล้วเจอแล้วครับผมแล้วก็มีการปะทะกันไหมโอ้โหแล้วถอยหลังอย่างเร็วเลยนะโอ้โห
นะฮะแล้วก็เจอแล้วจ้ะ โอ้แล้วโอ้โหรถถังมันเร็วว่าฝรั่งเศสครับ
เอาจริงดิเร็วเหรอ
เร็วครับฝรั่งเศสเป็นรถถังที่เร็วมากเร็วสุดในเกมแล้วนะ
งั้นไปเล่น ฝรั่งเศสดีกว่า
แต่มันเปราะครับ
โอ้
เหมือนเมสซี่ฮะ
แล้วไม่กลาง
เร็วแต่เปราะครับอเมริกามันยิงไกล
ไม่เห็นไกลเลย
ไกลไกลอาร์ตี้ไปไกลไอ้ทีดียิงไกลโคตรๆอ่ะยิงเร็วด้วยไกลด้วยนะ
เดี๋ยววันนี้ผมเล่นทีดีเลย
นะครับแต่โซเวียตโหดสุดละ
อันนี้โซเวียตอยู่
ครับอย่าเลย
เอ้า
ผมไม่โซเวียตอยู่มันเล่นยากนะ
อ๋อเล่นทีดี แล้วมีโดนยิงอยู่ฮะตอนนี้เป็น Front Mission ครับไอ้ทาง IG ที่โดน Front Mission ยิงอยู่นะ
เล่นจีนดิจีนเล่นง่าย
แล้วเป็น IG ครับที่โดน cap ฐานไปฮะตอนนี้รถพังไป3คันแล้วฮะแล้วก็ฐานโดน
เรียบร้อย ครับ
cap ครับ เอา2 2
30 วิเท่านั้นฮะจะ ถ้าเกิดจบ30โอ้โหโดนยิงฮะ
โอ้แล้วยังไงครับยังไงครับผมแล้ว
พยายามพากให้เป็นกลางๆไว้นะครับผมนะ
ครับผมแล้วเป็นทาง
ไอจีเอาแล้วครับไอจีตอนนี้แตกไปแล้ว3คันครับโอ้โหไอจีฮะแชมป์เก่าจะล่วงไปเล่นเลกูล่าโดยฝีมือคนไทยหรือไม่ฮะมาดูกันเกมนี้ครับแล้วลุมยิงครับตรงนี้อ้อมมายิงฮะนี่ครับนกน้อยโยอ้อมมา1ทีแล้วก็ยิงไปครับสวยงามมากครับริปเปอร์มาโอ้โหแล้วโดนเก็บไปครับตอนนี้
IG
RTA ครับเหลืออยู่5คันแต่ว่าเป็นรถถัง tier 1 2คันรถถังหนักเท่ากันครับ3คันเท่ากันหมดเวลาตอนนี้เสมอนะ
บ้านโดนแคปอยู่ฮะ
แล้ว cap นะครับ40 39 38มาลุ้นกันว่า Front Mission จะทำได้หรือไม่ครับจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบที่ 2 ครั้งแรกหรือเปล่า
อ้าวแล้วแต้มแคปมันหล่นลงมาฮะ
โดนยิงครับ
ครับผมแล้วนี่แหละฮะอันตรายแล้วครับเป็นทาง IG ที่นำอยู่นะตอนนี้
โอ้โหฮะ
3-1 คันครับไอ้ 3-2 คันนะ
แล้วแต้ม cap ตอนนี้ครับไปแต้มสกอร์รวม น้อยกว่าต้องโอ้แล้วก็เรียบร้อยครับ อีก1คันแล้วนะฮะเหลือคันเดียวก็น่าจะแพ้ไป
นั่นไงล่ะ
ในเกมนี้ครับ
นั่นไงล่ะ
เสมอ 2-2 ครับพลังแฝงสกิมันมีจริงฮะ
ไม่เลย ไม่เลย5เกมทุกทีเลยนะฮะ
โอ้ยวันหลัง